ารย์มาแจ้งเรื่องวันนี้นะครับอาจารย์กลับถึงบ้านหรือยังจ๊ะกลับแล้วครับแต่วันนี้อาจารย์ส่งลูกน้องและทีมงานนะครับพร้อมเรือกู้ชีพไปที่อำเภอบ้านแฮดนะครับ อ่าบ้านนนชาติอะไรนะอาจารย์ส่งคนไปแล้วนะครับทีมงานอาจารย์จะเห็นเรือเลยว่า อาจารย์อ่าณัฐพงศ์สุขพิษอ.น๊อตตี้นะครับทีมงานอาจารย์จะถึงบ้านแฮดนี้ประมาณสี่ทุ่มทีมงานอาจารย์ไปถึงนะครับฝากต้อนรับทีมงานด้วยเนาะส่วนอาจารย์จะตามไปวันวันเสาร์เนี้ยนะครับเนาะหวยไทยเดี๋ยวนะครับวันนี้วันที่เจ็ดแล้วเนาะหวยไทยเดี๋ยววันนี้จะให้สักหน่อยไปซื้อลอตเตอรี่กันนะแล้วก็วันนี้อาจารย์มาบอกแนวทางลาวฮานอยตายไปหลายวันมากกราบขอบพระคุณดาวทุกๆดวงที่ให้อาจารย์นะ ฮานอยตายไปหลายวันนะช่วงนี้ก็สาเหตุที่นอยมันเข้าบ้างหลุดบ้างก็อาจารย์ไปน้ำท่วมอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลานี่ล่าสุดเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับเรียบร้อยแล้วหลังจากที่กลัวมานานเนี่ยนะ นะครับวัคซีนฉีดเรียบร้อยแล้วนะนะครับฉีดของซิโนฟาร์มนะขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับพี่ที่ราพรนะครับกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับฉีดซิโนฟาร์มมาอาการก็ไม่มีอะไรครับไม่ไข้ไม่ไอ ไม่หนาว ก็อยากนอนแล้วก็หิวข้าวแค่นั้นเป็นเพลียๆเป็นไม่เต็มที่แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคปกติดีนะครับไม่เจ็บนะ เนาะ ก่อนไปก็งดกาแฟนะครับ แต่คุณหมอก็บอกว่าทานได้นะครับต้องกราบขอบพระคุณสวัสดี เอฟ ซี สองพันสามร้อย คนดูตรงนี้วันนี้เราจุดธูปลาวอาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าหวยลาวไหนมีแต่ชุดเต็มชุดเต็มที่อาจารย์เอาไว้ให้คือศูนย์หกนะลาววันนี้ก็จะบอกเรื่องฮานอยแล้วก็จะพูดเรื่องน้ำท่วมสักนิดนึง ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาอาจารย์ได้เดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับแถวอำเภอ อำเภอภาษาอีสานเรียกว่าอำเภอข่าวนะแล้วก็อำเภอ คอนสวรรค์นะครับเข้าช่วยเหลือน้ำท่วมนะทุกคนก็คงเห็นไลฟ์สดกันดีอาจารย์ก็ได้รับบาดเจ็บก็เหยียบบักเปลือกบักหอยนะเหยียบขี้หินนะครับเลือดออกเลยตอนนี้ก็มีตุ่มขึ้นเต็มขาเลยนะน่าจะแพ้น้ำแล้วก็ ใครอยู่ขอนแก่นใครอยู่เขตน้ำท่วมที่ไหนพิมพ์ตำบลพิมพ์อำเภอพิมพ์หมู่บ้านมาเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทีมงานเมมไว้แล้วอาจารย์จะลงไปช่วยวันเสาร์นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้หวยไทยสักสักชุดหนึ่ง ไปซื้อลอตเตอรี่กัน หวยไทยวันนี้ชอบสองเก้านะครับฝากไปซื้อด้วยแล้วกันวิ่งสองชอบสองเก้านะ สองเก้าแปดผมชอบมากเลยไปซื้อลอตเตอรี่ได้แปดสองเก้าก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับเนาะสองเก้าเนาะประมาณนั้นแหละ ไปตัดเล่นกันเอาเก้าแปดคงอั้นนะเดี๋ยวหาตัวอื่นให้ เดี๋ยวผมจะจุดธูปไวๆนี้แหละจุดธูปแล้วก็ เอามาคำนวณให้นะครับสวัสดีคนดู สามพันหนึ่งร้อย คนนะครับ สุดยอดค่ะเทวดาเดินดินของทุกคนกราบขอบคุณนะครับรอที่โคราชจ้าเดี๋ยวโคราชจะไปแถวโนนสูงโนนไทยนะครับประมาณนั้นแหละ แต่ว่าขอนแก่นนี่อำเภอบ้านแฮดอำเภอท่าอำเภอพระยืนบ่อำเภอพระยืนท่าพระไหมล่ะอำเภอท่าพระเออ แล้วก็หมู่บ้านที่เขาแจ้งมาโนนมันชาติอะไรนะนั่นแหละอันนั้นก็จะไป นะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะขอบคุณนะครับอ่ะเอา หวยไทยเนาะสองเก้าแปดนะผมชอบมากเลยนะครับ สองเก้าแปดนะผมชอบงวดนี้ชอบจริงๆสองเก้านั่นแหละไปซื้อลอตเตอรี่เอาแล้วกัน เดี๋ยวตอนเย็นคำนวณให้ ถ้ามีเวลาเนี่ยเนี่ยเอาชุดนี้ไปอ่ะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะ แคปแล้วพิมพ์มาว่าแคปแล้วขอบคุณค่ะชอบมากเทวดาเดินดินของประชาชน สวัสดีคนดู สามพันเจ็ดร้อย ท่านนะครับ อ่ะ สิบหกตุลาชอบสองเก้า สองแปด เก้าแปดนะสองเก้าแปด สองเก้าสี่ สองเก้าศูนย์นะเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดก่อนก็สี่สี่เก้าเนาะก็ได้สามตัวท้ายกันคนละหลายใบกันเลยรวยกันไหมนะ นะครับ สวัสดีคนดู สามพันแปดร้อย คนด้วยนะครับปลาร้าอร่อยมากนะครับคือที่ไหนน้ำท่วมแจ้งอาจารย์มาแจ้งตำบลแจ้งหมู่บ้านแจ้งอำเภอมานะครับ ผมจะไปแถวท่าพระแถว อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับในวันเสาร์เนี้ยนะครับจะเดินทางนะครับแล้วเจอกันเนาะ นะครับเนาะอ่ะแคปหวยไทยไว้ก่อนขอบคุณค่ะเร็วถ้าแคปเสร็จ เดี๋ยวผมจะได้ไปหวยลาวต่อเลย ขอบคุณดาวสามสิบดวงนะครับ สวัสดี คนดู สามพันแปดร้อย คน นะครับอ่ะคนที่ทักไลน์ไปนะครับให้โอนเงินแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะครับ คืออยากช่วยทำบุญเนาะก็จัดโปรโมชั่นสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้เข้าห้อง วี ไอ พี ด้วยห้อง วี ไอ พี นี่จะมีหวยหุ้น ต่างประเทศแล้วก็มีหลายๆหวยลงก่อนเวลานะครับอยู่ในห้องไลน์เนาะก็สามร้อยแปดเอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้สามขวดนะรวมส่งเรียบร้อยหกขวดก็สองร้อยแปดสิบถ้าลังหนึ่ง สิบสองขวดก็สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับห้าลังแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้ไม่ต้องรอตอบนะครับ โอเค ขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณคนดู สี่พัน คนสวัสดีครับคนดู สี่พัน คนนะ วันที่ไปน้ำท่วมคนดู สองสามร้อย นี่แหละเออ แต่แต่แต่เวลาไลฟ์หวยคนเยอะมากเลยนะ ใครยังไม่ฟังเพลงเทวดาเดินดินเข้าไปฟังนะที่ช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้สนใจวัตถุมงคลก็มีวัตถุมงคลเป็นพญาเล็บคุดสามเก้าเก้าแถมธูปให้ธูปที่ผมจุดนี่แหละก็ได้เข้าห้อง วี พี ดีที่สุดนะครับหลายคนชอบดีที่สุดดีที่สุดเป็นเหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่หนึ่งนะครับรุ่นแรกของสำนักอันนี้จะแพงหน่อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้เข้าห้องที่ดีที่สุดนะครับซุปเปอร์ วี พี นะครับที่อาจารย์ห้อยอยู่นะอนาคตอาจจะเหรียญละแสนนะหรือเอาธูปก็มีธูปปู่ก็เก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทปลุกเสกเรียบร้อยนะครับฟังไม่ทันไปถามแอดมินในกลุ่มเอ้ยในไลน์นะคลิกเข้าไปถ้าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าคลิกเข้าไปแล้วเป็นขายหวยเป็นปักเว็บพนันนั่นคือเพจปลอมนะครับ เนาะ ลาวชอบศูนย์หกเดี๋ยวไปดูธูปปู่กัน เดี๋ยวอีกหน่อยผมพาเดินไปดูธูปปู่ผมเพิ่งจุด ผมจะไปแพ็คของนะ ลาวขอบคุณค่ะโอ้น่ารักทุกคนเลยนะครับชอบหกศูนย์นะลาว นะน้ำท่วมอย่าลืมแจ้งผมมานะนะครับเนาะไว้เจอกัน แถวโคราชแถวอะไรพวกเนี้ย แถวขอนแก่นเดี๋ยวจะไปขอนแก่นก่อนนะครับ ไปชัยภูมิก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี อ่า ทางชัยภูมินะครับที่วันนั้นมารอต้อนรับอ.น๊อตตี้มารอถ่ายรูปด้วยแล้วก็ แค่นี้ก็ปลื้มเป็น เป็นมหามงคลคือผมไปจอดรถปุ๊บอยู่หมู่บ้านลำชี ขอบคุณอาจารย์ที่ไปช่วยขอนแก่นหมู่บ้านลำชีเนี่ยคนก็มารอต้อนรับเลยก็กราบขอบพระคุณนะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่ อ่ามาช่วยอาจารย์นะครับเอ้ยที่มาถ่ายรูปด้วยมาให้กำลังใจบอกว่าอยากเห็นเทวดาเดินดินแล้วก็ตอนก่อนจะกลับเนี่ยคนมารอเยอะเลยก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับอาจารย์ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วก่อนไปอาจารย์ก็ตรวจโควิดกลับมาอาจารย์ก็ตรวจนะครับปกติดีไม่มีเชื้อนะครับเดี๋ยวจะตรวจอีกเรื่อยๆนะเนาะเทวดาเดินดินค่ะอย่าลืมไปฟังเพลงเทวดาเดินดินด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวท่องวันหวยไทยบทนี้ก็สวดได้ทุกคืนก่อนนอนไปซื้อหวยลาวได้นะครับ ขอบคุณดาวแปดร้อยเก้าสิบเก้าดวงฝากไปติดตาม TikTok ด้วย TikTok ชื่ออาจารย์นอตตี้วิบวับแล้วก็อาจารย์นอตตี้สองนะครับมีสองมีสอง account นะครับสำหรับ TikTok เนาะเดี๋ยววันนี้จะให้ลูกน้องไปแพ็คของ ไปแพ็คของที่บ้านหลังเก่า แม่นจนสำนักถูกเผาเนี่ย เอฟ ซี ตัวยง ได้เดือนละหมื่นถึงสองหมื่นก็ดีใจแล้วได้เดือนละสามพันก็ถือว่าบุญแล้วฮะได้เดือนละพันก็ดีนะ YouTube ทำไปเถอะ เนาะ ออไปช่วยน้ำท่วมหายเหนื่อยยังผมไปช่วยน้ำท่วมกลับมาผมไปฉีดวัคซีนต่อเลยเนี่ย ซิโนฟาร์มฉีดเข้าไปก็ง่วงนอนไปตอนที่อทำสำนัก ทำที่พักเสร็จดีกว่าจะมาพักด้วยป่ะ <laughs> นะ ผมว่าผมจะทำรีสอร์ทอยู่นะครับเดี๋ยวผม ผมหาเงินก่อน <laughs> ผมใช้เงินเยอะผมว่าจะทำนาคีรีสอร์ท คือทำไว้นี่ไม่ได้ทำไว้อะไรหรอกทำไว้เนี่ยลูกศิษย์มาจากกรุงเทพนอนรีสอร์ทอาจารย์ เออ ดีไหมนาคีรีสอร์ทค่ารีสอร์ทก็ไม่เอาแพงเอาปกติทั่วไป เนาะเออ จะได้แบบดูแลกันได้ด้วย นะครับตอนเย็นก็ไปนั่งกินข้าวด้วยก็ได้ แม่นจนถือคู่ขาแม่นครับตู้ตอนนั้นเสียวครับ ฝากไปติดตาม TikTok ด้วยนะอาจารย์นอตตี้วิบวับกับผู้ติดตาม สองแสน กว่าแล้ว TikTok แล้วก็ อาจารย์นอตตี้สองนะครับส่วน YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยฝากไปดู อ่าเพลงเทวดาเดินดินแล้วก็คอนเทนต์ล่าสุดที่ไปช่วยน้ำท่วมนะคลิปผมลง YouTube ไปแล้วได้กี่เข็มแล้วครับอาจารย์ได้เพิ่งได้เข็มแรกครับ